แต่ตอนนี้บริษัทเขาลดค่าคอมฉัน มันอาจจะไม่ได้มากเหมือนเก่านะพ่อ
แกก็ไปประหยัดอย่างอื่นสิอย่ามาประหยัดกับพ่อ
เห็นกินไข่ต้มทุกวันจนน่าจะเป็นไข่อยู่แล้วที่บ้านขอเงินอีกแล้วอ่ะ
บ้านนี้พี่เป็นคนสร้าง เท่ากับว่าพี่ก็เป็นเจ้าของบ้านนี้เหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้พ่อโอนบ้านหลังนี้ให้ฉันแล้ว
เดียอยากได้บ้านหลังนี้
เราไปซื้อบ้านหลังนี้กันแต่เราต้องเล่นละครกันหน่อยนะ กินไข่ต้มอีกแล้วเหรอ เห็นกินไข่ต้มทุกวันจนน่าจะเป็นไข่อยู่แล้ว อ่ะ ซื้อไก่มาให้
เดี๋ยวลดความอ้วน
มีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ที่บ้านขอเงินอีกแล้วเหรอ
น้องสาวเดียเขาบอกว่า บ้านหลังคารั่วน่ะ
น้องสาวคุณเขาอายุน้อยกว่าคุณแค่ปีเดียวเองไม่ใช่เหรอ เขาไม่มีเงินซ่อมเองหรือไง เขาทำงานอะไรอยู่อ่ะ
ไม่รู้สิ แต่เขาบอกว่าเขามีงานทำนะ
แล้วพ่อ
พ่อแก่แล้วทำงานไม่ไหวแล้ว ความฝันของเดียเนี่ย ก็คือการปลูกบ้านใหม่ให้พ่ออยู่ แล้วบ้านที่ต่างจังหวัดอ่ะ มันปลูกไม่แพงเท่าที่กรุงเทพหรอก เดียทำได้สบายมาก ขอบคุณนะที่เป็นห่วง กินด้วยกันไหม
กินไก่นี่
กินไข่มีโปรตีนกว่านะ
ที่ อ้าวกินอย่างอื่นบ้าง เร็ว <laughs>
อืม อร่อยอ่ะ
แกนี่มันลูกกตัญญูจริงๆเลยเดีย ไม่เสียแรงที่ฉันเลี้ยงแกมานี่รู้ไหมคนแถวเนี้ยก็อิจฉาฉันกันหมดอ่ะ <laughs>
พ่อ อะไรอะไรมันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ว่า ฉันว่าน่าจะติดแอร์ให้สักหน่อยนะพี่เดีย
รอหน่อยนะดีม ตอนนี้เงินพี่หมดเกลี้ยงเลยอะ
เอาน่ะดีม พี่แกทำงานเก่งหาเงินเก่งเดี๋ยวอีกหน่อยก็ติดแอร์ให้เองเลยจริงไหม เออนี่แต่ถ้ายังติดแอร์ตอนนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะพ่อไม่ว่าหรอกแต่ว่าอย่าลืมเงินเดือนพ่อแล้วกันเพราะว่าตอนนี้พ่อก็ <coughs> ไม่ค่อยสบายอยู่แล้วก็ทำงานไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่ลืมหรอกพ่อ แต่ตอนนี้บริษัทเขาลดค่าคอมฉัน มันอาจจะไม่ได้มากเหมือนเก่านะพ่อ
อ้าวเดียแกก็ไปประหยัดอย่างอื่นสิอย่ามาประหยัดกับพ่อตรงนี้มันค่าใช้จ่ายของในบ้านพ่อไม่ได้กินอยู่คนเดียวนะยังมีน้องสาวแกอีกคน
แล้วตอนนี้ดีมทำอะไรอยู่ล่ะ
ก็ ขายของอะ่ะ แต่ว่าฉันขายไม่ค่อยดีหรอก พี่เดียก็อย่าลืมส่งเงินให้ฉันใช้ด้วยนะ แล้ว วันนี้พี่จะไปนอนไหนอ่ะ
อ๋อ พี่ว่าจะมานอนค้างที่นี่สัก2 คืนน่ะ
โอ้ย ที่นี่ไม่มีห้องหรอก
จะไม่มีได้ไงดีม พี่เป็นคนสร้างบ้านหลังนี้นะ พี่ก็มีให้คนละห้องไง
ก็ตอนนี้ฉันมีผัวแล้ว แล้วผัวฉันเขาก็พาแม่เขามาอยู่ด้วยอ่ะ ตอนนี้ไม่มีห้องว่างหรอกพี่เดีย
ได้ไงอะดีม บ้านนี้พี่เป็นคนสร้าง ที่ดินนี้ก็เป็นที่ดินของแม่ เท่ากับว่าพี่ก็เป็นเจ้าของบ้านนี้เหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้พ่อโอนบ้านหลังนี้ให้ฉันแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ เข้าใจไหม
พ่อ พ่อยกบ้านหลังนี้ให้ดีมคนเดียวได้ไง ฉันเป็นคนออกเงินสร้างบ้านนะพ่อ
อ้าวเดียก็ฉันยกบ้านให้กับลูกแท้ๆของฉัน แกไม่ใช่ลูกแท้ๆซะหน่อยลูกติดแม่มาแกจะทำไม
ก็พี่เดียโง่เองอะช่วยไม่ได้เนาะ
นี่กลายเป็นว่าความกตัญญูของฉัน กลายเป็นเรื่องโง่เหรอ ได้ งั้นฉันจะถือว่า ฉันได้ตอบแทน ในสิ่งที่พ่อเลี้ยงดูฉันมาทั้งหมดแล้ว ต่อไปนี้เราจะไม่มีอะไรติดค้างกันอีก ฉันกับพ่อ กับดีม เราขาดกัน แล้วต่อไปนี้ฉันหาเงินได้เท่าไหร่ ฉันก็จะใช้เอง ไม่ให้ใครอีกแล้ว
อ้าวแล้วแกจะไปไหนเนี่ย เดีย ไอเดีย แล้วเงินเดือนพ่อเหรอวะ เอ้าเฮ้ยไอ้นี่
เดีย ไหนเล่าสิ ไปเยี่ยมบ้านมาเป็นไงบ้าง
มันไม่ใช่บ้านของเดียอีกต่อไปแล้ว พ่อเขาโอนบ้านให้ดีมที่เป็นลูกแท้ๆไปแล้ว
ก็ ถือซะว่า คุณได้ชดใช้บุญคุณให้เขาหมดแล้ว ต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องไปช่วยเหลืออะไรเขาอีก คุณย้ายมาอยู่กับผมเถอะ ผมจะดูแลคุณเอง แต่งงานกันนะ
แต่เดียไม่มีอะไรเลยนะ เงินในบัญชีเดียก็ไม่เหลือแล้วด้วย
ผมจะเลี้ยงคุณเอง ว่าแต่ ถ้าผมขอคุณแต่งงาน ผมต้องไปขอกับพ่อคุณด้วยไหม
ไม่ต้อง เราไม่ต้องจัดงานแต่งงานด้วย ขอแค่การรักเดียจริงๆก็พอ
ไม่ต้องแต่งงานกันก็ได้ แต่เราต้องจดทะเบียนกัน แล้ววันหนึ่งผมจะซื้อบ้าน แล้วก็ใส่ชื่อของเดีย ให้เป็นเจ้าของบ้านนะ
เดียจะตั้งใจทำงาน ไม่ปล่อยให้กันเหนื่อยหาเงินอยู่คนเดียวนะ เดียสัญญา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะกัน
ดูบ้านอยู่เหรอครับ
ค่ะ
เอาที่ทำเลสวยๆ อยู่ใกล้ๆตลาดสด แล้วก็ มีโรงเรียนให้ลูกเราไปเรียนด้วยนะ
ได้ค่ะ กัน ดูนี่สิคะ ดีมประกาศขายบ้านอะ เดียจะโทรหาเฮียม้า เขาเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกับแม่ เฮียม้า เดียนะคะ คือทำไมดีมประกาศขายบ้านล่ะคะ อะไรนะคะ ดีมติดหนี้เฮียม้าเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเดียจะลองคิดดูค่ะ เฮียม้าบอกว่า ดีมติดหนี้เขา แล้วก็ผัวของดีมเนี่ย ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวคนเดียว เขาก็เลยขอเลิกกับดีม
พอไม่มีคนให้เงิน ก็เลยไปกู้เงิน แล้วก็ไม่มีปัญญาใช้หนี้ละสิ ถึงได้ประกาศขายบ้านแบบนี้
กันคะ เดียอยากได้บ้านหลังนี้
งั้นเรื่องบ้านใหม่เอาไว้ก่อน เราไปซื้อบ้านหลังนี้กัน เดีย แต่เราต้องเล่นละครกันหน่อยนะ
ว่าไงครับคุณ ชอบไหมครับ
พวกคุณจะขายเท่าไหร่ครับ
3 ล้านค่ะ
แพงไปครับ แต่ถ้าพวกคุณลดเหลือล้านเดียว ผมจ่ายสดตอนนี้เลย
เอาคุณ แบบนี้มันกดราคากันนี่
ก็แล้วแต่นะครับ จริงๆนะผมไม่ค่อยชอบบ้านเท่าไหร่ ซื้อมาก็ว่าจะทุบทิ้ง แค่อยากได้ที่ดินนะครับ
ทุบทิ้งเหรอคะ แต่ว่าบ้านฉันใหม่มากเลยนะคะ อยู่กันมาแค่2 ปีเองอะ
ถึงจะใหม่แต่ก็เป็นบ้านมือสองครับ เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อนะ
เอาไงดีอะพ่อ
ขายสิ รออะไรล่ะ ถ้าขายได้3 ล้านนี่ขายได้ตั้งนานแล้ว จะได้เอาเงินไปให้เฮียมาเขาไม่งั้นทวงเช้าทวงเย็นแน่
ตกลงว่าไงครับ ถ้าไม่ขายผมจะได้ไปดูที่ดินที่อื่น วันนี้นี่ผมมีดูหลายที่เลยนะเนี่ย
ขายค่ะขาย ขายค่ะ
ถ้างั้นก็ไปเจอกันที่สำนักงานที่ดินนะครับ โอนที่เสร็จเมื่อไหร่ พวกคุณก็ย้ายออกภายในวันนี้เลย
วันนี้เลยเหรอ
เจอกันครับ
มันจะไปพออะไรอ่ะดีมแค่นี้ เดีย เดียลูกพ่อ
ฉันไม่ใช่ลูกคุณ เราสองคนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว
นี่โฉนดที่ดินของคุณครับที่รัก แล้วก็นี่ กุญแจบ้าน
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย แกสองคนรู้จักกันเหรอ
ลืมแนะนำไปเลย นี่คือกัน สามีของฉันเอง เราสองคนจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ พอกันเขารู้ว่าฉันอยากจะซื้อบ้านเนี่ย กันเขาออกหน้ามาซื้อให้
นี่พวกแกโกงฉันกดราคาบ้านฉันเหรอ
ก็พวกแกอยากร้อนเงินกันเองนี่ รีบเก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านฉันได้แล้ว อย่ากลับมาที่นี่อีก ไม่งั้นฉันจะแจ้งความ
นางเดียนางสารเลว
ฉันสารเลวกับคนที่สารเลวกับฉันก่อนเท่านั้น เฮียมาเขาฝากมาบอกว่า ได้เงินแล้วเนี่ยก็รีบไปใช้หนี้นะ เพราะว่าลูกน้องเฮียมาแต่ละคนเนี่ย มือหนักตีนหนักกันทั้งนั้น โดยเฉพาะไอ้เบิ้ม
เข้าบ้านกันนะครับที่รัก
ค่ะ
เดี๋ยวพวกคุณรีบเข้าไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปให้เร็วที่สุดนะครับ
เอ้า
โอ๊ย ทำยังไงดีอะพ่อ บ้านก็ไม่มีแล้วเงินที่มีก็ต้องเอาไปใช้หนี้เกือบหมดแล้วอะ เราไม่เหลืออะไรแล้วนะพ่อ โอ้
นี่
กตัญญูกับคนที่เขาเห็นค่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่เห็นค่าให้ถอยออกมา ไม่งั้นคนที่ต้องเสียใจก็คือเรา
แกจะทำไมแกมันลูกติดแม่ไม่ใช่ลูกแท้ๆซะหน่อย
เอาเหรอ
ยืนยิ้มอยู่ได้
อะไรอ่ะ
ก็พี่โง่เองไง
อ๋อเออ
ตรงนี้มันค่าใช้จ่ายของในบ้าน พ่อไม่ได้กินอยู่คนเดียวนะ ยังมีพี่สาวแกอีกคน
น้องสาวน้องสาว
น้องอ้าวเดียแกพวก <coughs> โอ้ <coughs> เดี๋ยว <coughs> อะไรมันขึ้นมาที่คอ <coughs> ใช่พี่ นี่พวกแกสองคนรวมหัวกันกดราคาบ้านฉันเหรอ
ก็พวกแกอยากร้อนเงินกันเองนี่ กันเองนี่ขอโทษค่ะ
นางเดียนางสารเลว
ฉันสารเลวกับคนที่สารเลวกับฉันก่อน อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อเฮียมาเออ
เฮียม้าเฮียม้า